สวัสดีค่ะทำคลิปแรนดอมนะคะ ให้ไพ่ เล่าเรื่องของคุณนะคะ ถามถึงคนรักเก่านะคะ ว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาจะจบกับคุณจริงๆ หรือยังมีแนวโน้มที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานไพ่ของท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ พลังงานไพ่ของท่านนะคะ ได้ไพ่ The Star Queen of Cups Temperance ราชาดาบ สำหรับหน้าไพ่ที่ขึ้นแบบนี้อาจารย์มองว่าท่านที่เข้ามาอาจจะเป็นชาว ราศีกุมนะคะ ราศีธนู ชาวธาตุลม ตุลกุมเมถุน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะไพ่ที่ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าท่านมีความสุข นะ เป็นภาพเหมือนหลั่นล้าอยู่เลยนะคะ เป็นภาพคน เต้นหรือว่ายน้ำอะไรก็ว่าไปเริงร่านะคะ แล้วก็ Queen of Cup ในความรู้สึกเนี่ย อาจารย์มองว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขานะ Temperance คุณมีความรู้สึกว่าสักวันเขาต้องวนกลับมา ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครหรือชอบใคร คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณดีที่สุดสำหรับเขา เหมือนคุณมั่นอกมั่นใจอย่างมากเลยอะว่าคนคนนี้ยังไงก็กลับมา นี่คือพลังงานของคุณเลยนะคะ และทีนี้เรามาดูตัวเขาบ้าง ตัวเขาคนนั้นคนรักเก่าของคุณเขาเป็นยังไงอยู่ เขาลังเลค่ะ เริ่มคิดถึงคุณ อยากพูดอยากคุย แต่ก็ยังพยายามบังคับตัวเอง นะคะไม่ให้โทรไม่ให้ส่งข้อความ คิดถึงก็คิดถึง แต่ก็ นั่นแหละค่ะลังเลในการจะติดต่อ และก็พยายามควบคุมตัวเองอยู่ด้วย หกดาบเนี่ยค่ะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าขับไล่ความรู้สึก ของตัวเขาเองที่มันเหมือนย้อนไปถึงอดีตที่เคยอยู่กับคุณ เขามีความรู้สึกว่าปัจจุบันนี้เขาไม่มีความสุขเลย ไม่ว่าเขาจะคุยกับใครอยู่ก็ มันไม่เหมือนคุณน่ะ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย สบายใจ แต่พอเขาไปเจอสิ่งใหม่ๆตอนแรกก็นึกว่าดี พอ เรียนรู้กันไปสักพักคบกันไปสักพัก เขาคนนั้นอาจจะลายออกจนทำให้คนนี้มี ข้อเปรียบเทียบระหว่าง คนที่เขาคุยปัจจุบันกับตัวคุณนะคะณตอนนี้เลยเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าเขารักและคิดถึงคุณมากเลยตอนเนี้ย อยากเจออยากเจอนะคะJudgment อยากสารภาพผิด ผมผิดไปแล้วยกโทษให้ด้วยอะไรประมาณนั้นเลย นะแต่ก็พยายามที่จะเหมือน บังคับตัวเองอยู่นะ อ่ะมาดูต่อเลย ในเมื่อพยายามบังคับตัวเอง ทั้งที่ เรียกร้อง ส่วนลึกของหัวใจต้องการเจอคุณ ต้องการสารภาพผิด แล้วเขาจะทนไปได้นานแค่ไหนเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย ไพ่หกถ้วยไม่ทนอีกต่อไปละไม่ไหวละนะคะสิ่งเก่าๆต้องกลับมารีเทิร์นแน่นอนค่ะหกถ้วยแล้วก็ไพ่ Death นะคะ ไพ่ The Fool การเริ่มต้นกันใหม่ที่แบบ เขาเรียกว่ามีความสุขนะคะไพ่ The Hermit ไม่เป็นการบังคับจิตใจ เขาถือตะเกียงแปลว่าเขาจะถือแสงสว่าง ความอบอุ่นความสุขมาเติมเต็มให้คุณค่ะโดยเฉพาะใครที่อาจจะเป็นมีพันธะถึงขั้นมีลูกด้วยกันอะไรแบบนั้นก็ได้หรือไม่ถึงขั้นนี้ก็ได้เป็นแค่คนคุยคนรู้จักช่วงหนึ่งที่รักกันนั่นแหละก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือเขาคนนี้เป็นพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดก็ได้ค่ะคนที่เขาจะกลับมาเนี่ยนะคะคือหรือว่าเขาเป็นชาวราศีมีน ราศีกันนะคะที่จะกลับเข้ามานะ แล้วยังไงต่อ พลังงานไพ่บอกอะไรอีกนะคะ มาเปย์คุณนะคะ มาแบบชดเชยเลย นะคะทุ่มเทให้คุณ โอ้ให้หมดใจนะคะ เทหมดหน้าตักก็ว่าได้ทั้งเงินทั้งความรักนะเสิร์ฟความรักนะคะไพ่ King of Cup โอ้โห อยากเป็นครอบครัวอยากมีลูกกับคุณถ้าคุณยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นก็จะต้องไปถึงขั้นนั้นแล้วค่ะ โอ้โหยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะไพ่สามไม้เป็นภาพผู้ชายกับสิงโตนะสำหรับชุดนี้นะคะก็เหมือนกับ เขาบอกเลยว่าคุณจะพูดอะไรอยากให้เขาทำอะไร เขาจะทำเพื่อคุณนะคะ โอเคมาขอดูคุณบ้างแหละ แล้วคุณล่ะ คุณให้โอกาสเขาจริงๆไหมคุณยอมรับในตัวคนนี้จริงๆไหม กับคนรักเก่าคนนี้ถามความรู้สึกความปรารถนาของคุณอีกครั้งนะคะไพ่8เหรียญ คุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขากลับมาแบบ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทางที่ดีเป็นคนจริงจังจริงใจ นะคะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า ชั่วครั้งชั่วคราว นะคะ พอเบื่อพออะไรก็ไปอีกอย่างนั้นนะ คุณก็อาจจะให้โอกาสอยู่นะคะราชาไม้ คุณจะดูพฤติกรรมของเขาแหละก่อนว่าคนคนนี้กลับมาครั้งนี้ Wheel of Fortune เนี่ย เปลี่ยนตัวเองได้จริงๆไหมมีความพยายาม ภาพตะเกียกตะกายเลยนะมีความพยายามมากพอไหม ที่จะทำเพื่อคุณ นะคะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วคุณ คืนดีปั๊บนะเนี่ยมันเหมือนเขาจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเอาชนะใจคุณอีกครั้ง ต่อให้คุณอยากจะคืนดีกับเขาใจจะขาดเหมือนกัน แต่คุณก็ไม่แสดงออกในแง่ให้เขาอ่านได้ว่าคุณน่ะดีใจที่เขาจะกลับมา แต่คุณจะเหมือนกับเพิกเฉยหรือมีหน้าที่อะไรของฉันฉันก็ทำไป ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่เห็นอะไรประมาณนี้เพิกเฉยกับเขาพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงขั้น เขาเรียกว่ามึนตึงนะก็คุยอะแต่แค่ต้องพยายามมากกว่านี้ในการพิสูจน์ความจริงใจนะคะนี่คือ ตัวคุณ ที่จะทดสอบเขานะคะ โอเคแล้วท้ายสุดแล้วเนี่ยลงเอยกันด้วยดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงขอไพ่อนาคตนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ โอ้โหไพ่อะสวยมากเลยลงเอยด้วยดีค่ะเพราะไพ่นี้จะแปลว่ามั่นหมายแต่งงานก็ได้การเริ่มต้นกันใหม่ที่มีความสุขค่ะคุณกับเขาเข้าใจกันในที่สุด ความรักของพวกคุณก็สมหวัง กงล้อชะตากับสี่ไม้เท้าแปลว่าอดีตชาติคุณอาจจะเคยเป็นคู่รักกันมาก่อนนะคะมันถึงขาดจากกันไม่ได้ต่อให้จะเลิกกันไปก็วนเวียนกลับมาอย่างนั้นแหละค่ะช่วงหนึ่งอาจจะเป็นการชดใช้กรรมเนาะในที่สุดแล้วเมื่อวาระกรรมมันหมด คนเราก็จะกลับมาแล้วก็มาเริ่มรักและเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนี่ก็คือพลังงานของ ท่านที่เข้ามาฟังนะคะอาจารย์ขอดูข้อความนะคะจากไพ่ ชุดนี้นะคะดูข้อความ ที่เขาอยากจะบอกคุณบ้างข้อความของเขานะ ข้อความจากเขา เพิ่มเติมนะคะ ความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาบอกว่าเขาหมกมุ่นอะหมกมุ่นกับความรู้สึกที่มีต่อคุณอย่างมากเลย อยากเป็นที่สนใจของคุณอีกครั้งอะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยอะนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขออีกใบค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง สนใจฉันด้วยนะคะนี่ไง เขาอะหลงเสน่ห์คุณอีกครั้งแล้วค่ะ รับรองค่ะกลับมาครั้งนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆ ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังนะคะ มีความสุขนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นดวงท่านนะ กดไลค์กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นการเปิดดวงคุณและดวงคุณจะได้สมหวังในรักแบบรวดเร็วค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ